ช่วงนี้ออกชื่นชมใบไม้ สีสันของใบไม้พี่น้อง มันหล่นใกล้จะสิหมดต้นแล้วจ้ะ จักหน่อยก็ยืนต้นตาย แต่บ่ได้ตายเด้อจ้ะ คอยผลัดใบนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง
แล้วอีกอย่างผมก็ไม่กล้าโกหกในศาล ตอนแรกที่ผมรับปากว่าจะช่วยเขา เพราะว่าเขาให้โน่นให้นี่กับผม
ฟังชาวยูทูบคุย
ว่าเป็นยงเป็นญาติ แล้วเขาก็ให้
ย่างบ่ได้พี่น้อง คันย่างแล้วเวียนหัวโลด
แต่พอมาวันนี้ สิ่งที่ผมทำ ถ้าผมช่วยเขาก็เท่ากับว่าผมช่วยทำให้คนผิดลอยนวล ผมทำไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยต้องพูดความจริงว่า จริง ๆ แล้วผมไม่ได้ทุกเรื่องครับ เมื่อกี้มีคอมเมนต์
เก็บสีสันของใบไม้พี่น้อง
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ลุงก็ไม่ได้โง่หรอกมั้ง เขาก็ดูคลิป เขาก็ดูคลิปอะไรนะ ที่ว่าออกมาพูดเรื่องรับบริจาคโรงทงโรงทานน่ะ คือคนเรามันไม่ได้เก่งไปสักทุกเรื่องนะครับ เรื่องเงินรับบริจาคโรงทงโรงทาน ใช่ ฟังดูเหมือนคำพูดผ่านบัญชีตัวเอง นั่นมีผู้ใหญ่ไปบอกลุงถึงรู้ แต่ถ้าผู้ใหญ่ที่เมืองนอกไม่บอกลุงจะรู้ไหมนะ เข้าใจไหม บางคนนะ อ่ะ อย่างพระที่ฝึกญาณ ฝึกสมาธิ นั่งปฏิบัติธรรม ฝึกจิตนะ แต่เรื่องแบบนี้นะครับ มันต้องรู้ทัน มันต้องทัน มันต้องระมัดระวัง มันต้องมีสติ ไม่นั้นพลาดได้ เพราะฉะนั้น อะไรที่ป้องกันได้ รู้ล่วงหน้า รู้ล่วงหน้า ป้องกันล่วงหน้าไว้เป็นดีที่สุดนะครับ มันซับซ้อนตั้งแต่แรกแล้ว มันซับซ้อนตั้งแต่แรกจนมาถึงทุกวันนี้มันก็ยังซับซ้อนอยู่ แต่หลายๆ คนกลับไปมองอะไรที่มันง่ายๆ สรุปง่ายๆ เกินไป ใช่ไหม อย่างเช่นบอก เออ ตอนนี้น้า บรรดาน้าๆ ก็เข้ามาทำให้ลุงเป็นแพะที่สมบูรณ์แบบ เข้าใจยัง เพราะตอนที่ พวกเขาพยายามทำให้ลุงเป็นแพะแล้ว แต่เหมือนกับจะไม่สำเร็จ มันก็เลยยืดเยื้อ ตอนนี้เขาก็เลยเข้ามาแบบเป็นมิตร เข้ามาแบบเป็นมิตรมาช่วยอีกแรงหนึ่ง แต่ช่วยอีกแรงหนึ่งนั่นหมายถึงว่าช่วยให้ดูนิดๆก็ยังไม่เคยมีเลย ใช่ไหม <coughs> เพราะฉะนั้น <coughs> คิดดูให้ดีนะครับ อย่าไปมองเห็นพวกมารเหล่านี้ เป็นหกคนของเขาเนี่ย คนใดคนหนึ่งโดน พวกเขาก็จะโดนไปด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไม่ได้ช่วยใคร เขาจะช่วยตัวเขาเอง ถ้าลุงเป็นแพะ ก็พวกเขาทั้งหมดหกคนก็รอด หกคนก็รอด ไม่มีใครโดน เข้าใจยัง